งจะเห็นไว้นั่นนี่ คนถ่ายคลิปก็ อืมเนาะ รีดให้ รีดให้มัน ติดกับ อันนี้เลยนะ ให้มันติดไปเลยให้มันแน่นๆรีดมันแน่นๆปลายนี้เราใส่นิดหน่อย ใส่เฉียงๆมา มันมันจะแตกเป็นรูนิดนึง งานฉาบค่อนข้างละเอียดนะ ทีนี้นะ ทีนี้เราก็ใส่ด้านล่างก่อน อืมตัดเอียงๆใส่เยอะๆเลยนะปูนเวลามันแห้งมันยุบ ดูบอ อืม เวลารูดแนบๆเกียงติดๆกับผนังไปเลยนะ ไม่ต้องขูดออกเยอะ เนี่ยประมาณนี้ ทีนี้เราใส่ข้างบน ตักให้เต็มๆเลย ตัก รูดๆเต็มๆเกียง นี่ ชืบ ตักให้มันเต็มๆเกียงเลยครับ รีด รีดข้างออกเอียงเอียงเอียงเข้าไปข้างใน รอยต่อนี่ก็โค้งมาหากันไปสวยๆนะ เริ่มเริ่มสวยแล้วครับพี่น้อง ลูดไปลูดมา ลูดไปลูดมาให้มันเรียบ รอบสุดท้ายจะจบก็ลูดเบาๆครับ อืม ถ้าไม่เนียนก็ฝังเข้าไป เบาๆยิ่งเบายิ่งดี อืมได้ เดี๋ยวไว้ขัดหน่อย